โอ้ยแดดฮ้อนคักครับมันเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองสวรรค์สวนวรรณคดี เมืองสวรรค์สวนคดี สวนวรรณคดี ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ชมมากนักนะครับอันนี้ก็จะเป็น พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพพระแม่นางกวักนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยสมพระแม่นางกวัก พระแม่โพสพ พระแม่ธรณี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา บ่อปลา ปลาอะไรบ้างเนี่ย สวาย แต่เป็นน้ำนิ่งครับไม่ใช่น้ำไหลเวียนเหมือนแม่น้ำทั่วไป น้ำเขียวเลย อันนี้ให้อาหารนก ดูจุดอื่นต่อไปครับ อันนี้ชูชกกันหาชาลี ที่เป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะ ส่วนอันนี้เป็นรูปปั้น ฮีโร่ยุคใหม่ มีอะไรบ้างเนี่ยสไปเดอร์แมน ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา ฮัก ทอ ไอตัวข้างหลังแดงๆนะอะไรลืมไม่รู้ลืมชื่อไม่ค่อยดัง ก็จะเป็นรูปปั้นยาวไปจนสุดนู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมแล้วก็เดินวนกลับ ก็ไม่มีอะไรมากมายน่าสนใจครับ ไม่เหมือนนรก ก็เหมือนกับที่เขาบอกว่า อะไรที่ดีๆคนก็ไม่ค่อยสนใจนั่นแหละ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีนี่คนก็สนใจที่อยากดูอยากรู้อยากเห็น อันนี้เป็นฝั่งสวรรค์เมื่อกี้เป็นฝั่งนรก เขาก็จะมีสุภาษิตคำพังเพยด้วยเดี๋ยวไปดูสุภาษิตคำพังเพย อันนี้ชี้โพรงให้กระรอก ชี้โพรงให้คนร้าย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งชี้โพรงให้กระรอก หรือชี้โพรงให้คนร้าย อันนี้จับปลาสองมือ มุ่งหวังสองฝักสองฝ่ายโลภมากแบบแบบว่ารักพี่เสียดายน้องลงท้ายเลยพลาดหมดเนี่ยครับ จับปลาสองมือ อันนี้จุดใต้ตำตอ ความหมายของคำว่าจุดใต้ตำตอนี่ก็คือ นินทากับเจ้าตัวโดยที่ตนเองไม่รู้ว่าผู้ที่พูดด้วยเป็นเจ้าของเรื่องจุดใต้ตำตอ ก็คือนินทาใครไม่นินทา ไปนินทากับเจ้าตัวเจ้าของเรื่องเองเลย ถ้าเป็นบ้านนอกอีสานนี่ก็สิถูกปรับไหมใส่โทษนั่นล่ะ อันนี้ตักน้ำรดหัวตอพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องอ๋อเนี่ยครับ ความหมายของคำว่าตักน้ำรดหัวตอพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้คางคกขึ้นวอคนมีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีจนลืมตัว อันนี้เขาเรียกว่าคางคกขึ้นวอนะครับ บางคนก็อาจไม่รู้ว่าคางคกขึ้นวอนี่มันคืออะไรวะ คางคกขึ้นวอนี่ก็คือคนมีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีจนลืมตัวนะครับ คือที่มาของคำว่าคางคกขึ้นวอ อันนี้ความหมายของรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา ชอบหาความใส่ตัวก็สบายได้งานเขาทำไมไม่ชอบเรียนหรือไม่ประพฤติดีต้องทำงานหนักต้องลำบากเขาเรียกว่ารักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา ดีๆไม่เอาอ๋อ ชอบทำอะไรที่มันลำบาก อันนี้กำปั่นทุบดินเขาไม่ได้บอกว่ากำปั้นเนาะ มักหมายถึงการพูดการตอบคำถามอย่างทรงเดช อย่างขอไปทีเช่นตอบแบบกำปั่นทุบดิน กำปั่นทุบดิน อันนี้เรียกว่าตัดหางปล่อยวัด เหลือขอจนต้องปล่อยไปตามเรื่อง ตัดหางปล่อยวัดอ๋อเหลือขอมากจนต้องปล่อยไปตามเรื่องนะครับ เหลือขอตัดหางปล่อยวัดแล้วก็ตัดหางอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขาทำงานที่ยาก เกินความสามารถของตนเข็นครกขึ้นภูเขา อันนี้เข็นครกขึ้นภูเขาเลยนะ ทำงานที่ยาก ไม่มีห่วงหาห่วงมาผูกคอ ความหมายก็คือว่าไม่มีสิ่งที่ทำให้เป็นห่วงหรือกังวล คือสามีภรรยาบุตรก็พามาเพื่อจะได้มีห่วง ว่ากระทบกระเทือนคนที่เป็นโสดแล้วคิดจะแต่งงาน ไม่มีห่วงหาห่วงมาผูกคอก็คือ เปรียบเทียบไปก็คือ <laughs> อันนี้มีห่วงมาผูกคอด้วยนะ คืออยู่เป็นโสดนะดีแล้ว <laughs> เนี่ย การมีลูกนี่คือการหาห่วงมาผูกคอนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมโน้นต่อครับ อันนี้เรียกว่าทำนาบนหลังคน ผู้ที่หาผลประโยชน์จากผู้คนโดยมิเป็นธรรมเนี่ยครับ ทำนาบนหลังคนปลูกข้าวบนหลังเลย ส่วนภาพนี้บ้านแตกสาแหรกขาด เกิดความวุ่นวายต้องกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง สาแหรกขาด อันนี้อะไรเนี่ย หน้าเนื้อใจเสือ มองหน้าเป็นคนใจดีตีจิตใจโหดร้าย มองหน้าเป็นคนดีแต่จิตใจโหดร้ายเนี่ยครับ หน้าเนื้อใจเสือ อันนี้ล้วงคองูเห่า ผู้ที่มีความกล้าลูบคม ล้วงคองูเห่าที่เขาบอกว่ากล้าล้วงคองูเห่าเลยนะ เนี่ยครับ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย ขว้างงูไม่พ้นคอทำอะไรไปแล้วไม่พ้นตัววกกลับมาหามามาอีกเนี่ยครับ ขว้างไปไม่พ้นก็วกกลับมา ขว้างขว้างงูไม่พ้นคอ ส่วนอันนี้ จับปูใส่กระด้ง ซุกซนอยู่ไม่นิ่งนะครับ จับปูใส่กระด้ง อันนี้เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า เป็นคนไม่รักษาคำพูดพูดจากลับกรอก เขียนด้วยมือแต่ลบด้วยเท้าคือพูดจากลับกรอก ส่วนอันนี้วัดรอยเท้าเป็นเด็กที่พยายามทำตัวให้เสมอเท่ากับผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าวัดรอยเท้า ส่วนอันนี้จับแพะชนแกะ เอาสิ่งนี้ไปใช้แทนสิ่งโน้น หรือเอาทางโน้นมาใช้แทนทางนี้ จับแพะชนแกะ อันนี้ได้ทีขี่แพะไล่ พยายามซ้ำเติมผู้ที่เพลี่ยงพล้ำอยู่เสมอ เรียกว่าได้ทีขี่แพะไล่ หมายถึงว่าพอโดนมาแล้วก็โดนซ้ำ สาวไส้ให้กากินเอาความลับภายในบ้านไปเปิดเผยนอกบ้านทำให้ขายหน้าและอับอาย เขาเรียกว่าสาวไส้ให้กากิน อันนี้ตีงูให้กากินก็คือทำลายคนหนึ่งเพื่อให้ผลประโยชน์อีกคนโดยที่ตนเองไม่ได้รับสิ่งตอบแทน ตีงูให้กากิน อ๋อ ทำลายคนหนึ่งเพื่อให้ผลประโยชน์อีกคน โดยที่ตัวเองไม่ได้รับสิ่งตอบแทน คือตัวเองไม่ได้อะไรเลย มีแต่คนอื่นได้ประโยชน์หมด ทำลายไปอีกคน อันนี้ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ไม่ช่วยยังขัดขวางหรือถ่วงคนที่เขาทำนะครับ อีกคนพายก็พายไป อีกคนที่ถ่วงไม่ให้ไปก็ถ่วงไว้ อันนี้อะไรนะ จับได้คาหนังคาเขา จับได้คาหนังคาเขาก็คือจับได้ขณะกำลังปฏิบัติการ แบบเห็นจะจะเลยว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด การกระทำความผิดอะไรไว้ย่อมปิดบังกันไว้ไม่ได้นะครับ ความหมายของช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด ส่วนอันนี้ หน้าเหมือนใครนะเนี่ยคุ้นๆ อันนี้ถอนรากถอนโคนทำลายสิ้น สิ้นเชื้อสายทำลายจนหมดสิ้นไม่ให้เหลือหรอ อ๋อทำลายให้หมดไม่ให้เหลือหรอนะครับถอนรากถอนโคนไปเลย อันนี้กิ้งก่ากิ้งก่าได้ทอง กิ้งก่าได้ทองคนจนพอมีเข้าหน่อยก็จองหองนะครับ <laughs> เขาเรียกว่ากิ้งก่าได้ทองนะครับ กิ้งก่าได้ทองคนจนพอมีเข้าหน่อยก็จองหอง อันนี้น้ำขึ้นให้รีบตักถ้ามีโอกาสดีก็รีบฉวยเอาไว้นะครับ อันนี้น้ำท่วมปาก พูดไม่ออกบอกไม่ได้เพราะมีความจำเป็นบีบบังคับอยู่ อันนี้ทุบหม้อข้าวตัวเองทำลายผลประโยชน์ที่ตนจะได้รับ เขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวตัวเองทำลายผลประโยชน์ของตัวเองที่จะได้รับ อันนี้ฝนแท่งให้เป็นเข็ม เป็นคติสอนให้คนมีความเพียรพยายาม ส่วนความหมายของคำว่าเฒ่าหัวงู คนสูงอายุคิดในทางที่ไม่ดีในทางชู้สาวเขาเรียกว่าเฒ่าหัวงูนะครับ บางคนก็ไม่รู้ความหมายของคำเก่าๆสำนวนโวหารว่ามันหมายถึงอะไร อันนี้เฒ่าหัวงู ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคนเราจะสวยงามได้ก็จะต้องรู้การแต่งตัว ส่วนอันนี้หน้าไหว้หลังหลอก โอ้โห เธอหลอกอย่างนี้เลย เนี่ยครับเธอหลอกอย่างนี้เลยนะเนี่ยเนี่ย ส่วนด้านหน้านี้เธอไหว้นะครับ ด้านหน้านี้เธอไหว้สวยเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เธอก็หลอกเป็นผีนะครับ อันนี้เรียกว่าหน้าไหว้หน้าไหว้หลังหลอกก็คือต่อหน้าทำความดีลับหลังทำเลว ส่วนอันนี้ ไม้อ่าไม้ซีกงัดไม้ซุงนะครับ อ่าไม้ซีกเล็กๆไปงัดไม้ซุง มันไม่สมดุลกันนะครับความหมายผู้ที่มีกำลังน้อยหารหักเอากับผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็มีแต่ความพินาศ